เริ่ม วันนี้ไปปล้นธนาคารดีกว่า ไม่มีใครสามารถจับได้หรอก
เฮ้ยโจร
ฮิฮิ อะฟืบ ออกไป
เฮ้ยวน
เลย ฉันไม่ไปนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไปไปเองเลย เชิญแล้วแก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฉันไม่มีมันหรอกเด็กบ้าอะไรวะเด็กหาอะไรมาอยู่ที่นี่วะโอ้ยนอเด็กหาอะไรมาอยู่ที่นี่อะไรบักเด็กหา ฉันว่าตำรวจคงไม่มา เพราะว่าที่นี่ไม่มีตำรวจ
พี่เด็กน้อยมาทำอะไร
เออ
หยุดนะ
เฮ้ยตำรวจมาได้ยังไงวะ
ไป
No เอาเงินให้ อะไร
ไป ถ้าไม่ไปโดนแน่
นี่สวัสดีข้างหลังฉัน
ไป ถ้าไม่ไปโดน
ไม่กิน
ไม่กินกับแม่นะพี่
ไม่กินก็บอกว่าไม่กินไม่กิน
แม่เป็นแม่นะพี่พี่อิงจะป้อนข้าวหนู
ไม่ทำไมด้วย
สถานีตำรวจ
โอ้ยนอบักเบคอนบักเบคอนทำไมไม่ไปทางนั้นเลยล่ะ บักเบคอน
ฮ่าฮ่าฮ่า
บักเบคอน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  โอ้ย โอ้ยขับรถก็ไม่เป็นอีกบักเบคอนมา ทำไมขับรถอย่างนี้วะเนี่ยบักเบคอน ขับรถก็ไม่เป็นเหรอ อายุเท่าไหร่เนี่ยมาเป็นตำรวจแต่ขับรถไม่เป็นเนี่ย
หยุด
หนู เฮ้เฮ้เออ
ห้าม
เอะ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  เอะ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 อยู่บนหลังคาเว้ย
พี่อิงกินสักกำสองกำพี่อิงกินกำสองกำเหรอ
no ก็บอกว่า no ไม่เลย เอ๊ะก็มาดิมาดิมาจับดิ เอ้ยนี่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  นี่
แล้วห้ามแอบมองนะห้ามแอบมองนะ
เขาบอกจุกดีจริงๆ
ห้ามแอบมองนะ ห้ามแอบ
เขาบอกว่าจุกดีจริงๆ
ห้ามแอบมอง
เขาบอกว่าจุกดีจริงๆดิ จุก ฉันจุกดีแล้วเฮ้เฮ้เฮ้ยแล้วจะเอาที่แขนออกยังไงเนี่ย เอาที่แขนออกยังไง
ทำไมของฉันเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันเลื่อนลงไม่ได้ มันเป็นไรอ่ะมันเลื่อนลงไม่ได้
ก็ไม่ต้องลงดิ เอาทำไมเธอหันไม่ได้ เนี่ยเธอหันไม่ได้เธอต้องไปที่รถแล้วก็ซิ่ง เอ๊ะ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 ไม่มีทางเห็นแน่นอน แล้วอันนี้มันทำไงไหม มันออกไง ออกไม่ได้
หยุด แกไม่มีปืนหรอก
เอ๊ะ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  เออไม่นะ เออ
ทำไมของฉันเลื่อนไม่ได้
อะไร เธอไม่ต้องก็เธอถือปืนอยู่ไง ไม่ ก็ไม่ต้องถือไง ก็ไม่ต้องเลื่อน
ขี้คุยแม่
มาเอาใจหน่อยเอาหมูปิ้ง
เดี๋ยว
มันเห็นแล้ว ต้องเปลี่ยนชุด สิบ ไม่ต้องเลื่อนก็บอกว่าไม่ต้องเลื่อนไงไม่ต้องเอาปืนออกด้วย
เอาปืนออกไปก่อน อยากไปกิน
อยากเห็นหน้าฉันก่อนไหม โอเค สมมติ ต้องสอบถามก่อนไม่ใช่เหรอ ต้องสอบถามไหมล่ะ ต้องสอบถามไหม
อือฮึ
โอเค
ไม่เกิดอะไรขึ้นมา
ตอนนี้ก็แบบ ตอนเกิดมาก็แบบ โอ้ ไปอยู่ในถังขยะแล้ว ก็เลย ไปหาของกินในถังขยะจนโตมาได้ขนาดนี้ก็ไปเป็นโจรเลยอย่างนี้ นั่นแหละ อย่า อย่าสินะ
แล้วทำไมวันนี้ต้องเป็นโจร
ก็เป็นโจรมาตั้งนานแล้ว แล้วตอนนั้นก็ไม่มีตำรวจก็เลยแบบปล้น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 จนมาถึงวันนี้ ก็แบบมีตำรวจแล้วอย่างงี้ ไปส่องดูบ้านใครวะน่ะ อย่างนี้เลย อย่าส่องดิ
งั้นตามมา
โอเค
หมากินละ
ก็เร็วๆสิ
อืม
ต้องถูกขังอ่ะ ต้องถูกขังกี่วัน
3 วัน
ฮะ
3 วัน
โอเค
1 วัน
เว้ยเอานี้ออกให้หน่อยได้ไหม เนี่ย ไม่เอาออกให้เลย ต้องหาวิธีเอาออก สงสัยอันนี้จะช่วยได้ ชุบชุบชุบอะฟึบโอเคได้แล้วฟิบ อะไร มีอะไรเหรอ นี่
นอนได้แล้ว
โอเคก็ได้
เดี๋ยวข้าจะพานายออกไป
ทำไม สมมุติว่าต้องขัง3 เดือนนะ
จะเฝ้าอยู่ในคุกนายนั่นแหละ
ไม่ได้ ไม่งั้นแกจะติดคุกกับฉันไป3 เดือนนะ
อ่ะฮะ
ห้าม ไม่ได้
อยากติดคุก
ไม่ได้แกตำรวจ แล้วไปได้แล้ววิ่ง
ไปดูโจรดีกว่าเฮ้ยหายไปไหนวะ
ดู ดู ไปดูที่ห้องขังกัน ดูที่ห้องขังก่อนเซ่โอ้ยนอบักแฮนี่ บู อะไร
ออกมาแล้ว
ฮะ
ออกมาได้แล้ว
ยังไม่3 เดือนเลย
ออกมาได้แล้ว
ไม่ได้
เฮ้ยออกมาโดนยิง
ยังไม่ 3 เดือนเลย ยังไม่3 เดือนเลย ยังไม่3 เดือนเลย
ออกไปได้แล้ว
ไม่ได้ วะ
งั้นตรวจสอบก่อนออกมาตรวจสอบก่อน
ไม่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 เธอบอกว่างั้นให้ครบ3 เดือนแล้วกัน
งั้นให้ครบ3 เดือนแล้วกัน
โอเค เราไปเช็คโจรดีกว่า
ไปเช็คโจรดีกว่า
ค่อยๆมาเลยเจ้า
มาเอาหมูปิ้ง
ปอกาไอ้หำกา ปอกา ฮะ ไอ้หำน้อยกาพอละ
พอละ
กล้วย อ่ะกินน้ำครับ
ตาไปไหนก็มาคุด
นะ
เร็วดี
ตาไปไหนก็มา หรือว่าโจรมันหนีไป
ตรงท่อแน่เลย
ตรงข้างง่ายเลย
พี่ยังกินน้ำก่อน น้ำมันนี่เนอะ
เฮ้ยเฮ้ย3 เดือนต่อมา
ยะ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 3 เดือนต่อมา ถูกปะ มันหายไปไหนวะ
มันหายไปไหนวะ
ถูกปะ ตอนนั้นเหมือนเห็น
ตอนนั้นเหมือนเห็น
อยู่นิดนึง
เหมือนนิดนึง
ไปเช็คอีก
ต้องไปเช็ค
น้ำแล้วก็ปอ
เย่เป็นอิสระแล้ว
ห้ามเป็นโจรอีกถ้าเป็นโจรอีกเดี๋ยวยิงนะ
เสียงใครวะ เสียงใคร เสียงใคร
เอาหมอนโคตรมาลูกแม่ลูกจะตกนะพี่อิง
ก็มาหาฉันดิ ก็มาหาฉันดิ
หมอนไม่อิงอ่ะ
เดี๋ยวเอาเงินให้
ขยับนะ
อ้าวอะไรอยู่
เอาเงินให้
อุ้ยโนตามมานี่เดี๋ยวจะพาไปดูที่ที่หนึ่ง มา โอ้ยอย่าดิอย่าขับ
ฉันมีเงินให้นาย
ไม่เอาไม่เอา
ทำไม
พวกฉันจะไม่ปล้น ฉันจะไปหางานทำ มา
ฉันเป็นนักยูทูบเบอร์
อ้าวไม่เป็นโจรเลยเลย ฟิง นี่เห็นไหมมันตั้งเอออย่าดี
เดี๋ยวเป็นนักยูทูบเบอร์
ไม่ได้มานี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแต่งตัวกัน
มานี่มาเร็วๆ
ใช่แล้ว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 
อะไรมันมีชุดใหม่มานะเนี่ย มาเร็วๆสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาเร็วๆมาเร็วๆ
ใส่กางเกงก่อน
อุ้ยนอบักแหมาเร็วๆ
แล้วด้วย
What today a minute
แต่งตัวเท่มากเลย
No
ฉันเคยมาตรงนี้ละ มีบ้านผีสิงเหรอ
ไม่เธอลองใช้บัตรสีฟ้าดู
นะ
บัตรสีฟ้า What today a minute ลองใช้บัตรสีฟ้า อ่ะเธอบัตรสีฟ้าอ่ะดูบัตรสีฟ้า เธอก็มีใช่ไหมบัตรสีฟ้าดู
ใช่แล้ว
มาดูนะ นี่
อยากทำงานเป็นโจรเหมือนเธอบ้าง
อย่าเพิ่งเธอดู
นะ
อ่ะ บ๊ายบาย